สวัสดีค่ะพี่ขาวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะพี่ขา แป๊บนะจ๊ะ แป๊บแป๊บค่ะแป๊บแป๊บค่ะแป๊บแป๊บค่ะ หามุมแป๊บนึงค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะเหรียญนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเหรียญกรมหลวงชุมพรขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะรูปหล่อโบราณเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่รูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อไปค่ะพี่ขาหลวงพ่อไปพิมพ์สองอ่าไม่ใช่เนื้อพิมพ์สองหน้าอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะ หลวงพ่อไปค่ะพี่ขาวัดกำแพงนะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่เริ่มกรอบพลาสติกอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่หลวงพ่อเดิมนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อเดิมเริ่มพลาสติกค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่พระกิ่งองค์นี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะตามภาพเลยนะคะพี่ขานะคะหนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะเป็นพระกิ่งค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่พระกิ่งองค์นี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขค่ะพี่ลูกสะกดหลวงปู่สุขนี่นะคะพี่ขาขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะเป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะลูกสะกดหลวงปู่สุขมีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะจะมีรอยจานค่ะพี่ขาลองดูดีๆนะคะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระใสค่ะพี่ขาเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพระใสองค์นี้นะคะพี่ขานะคะตามภาพเลยค่ะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อพระใสค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะพี่ขาไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่นะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่เหรียญเก่าอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อกันค่ะพี่ขาพ่อกันนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่เหรียญฉลุหลวงพ่อกันนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาหลวงพ่อกันค่ะพี่ๆคนไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ พี่เหรียญจอบหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์สองหน้านะคะ พี่เป็นพิมพ์สองหน้านะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะเหรียญจอบหลวงพ่อเงินพิมพ์สองหน้านี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะด้านหลังก็จะมียันอย่างนี้เลยค่ะ พี่ด้านหน้าก็จะมีเป็นพระนอนอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพระปิดตานะคะ พี่ขาปิดตาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ปิดตาเก่าๆอย่างนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะ พี่เขาเขียนว่าหลวงปู่ทวดหนูเลยข้องหนูเลยข้องใจว่าเป็นยังไงหนูเลยไปแกะถุงมาแกะเอามีดกรีดนะคะ พี่หนูหนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่นะคะเขาจะเขียนมากับกระดาษอย่างนี้ว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์ใหญ่สองสี่เก้าเจ็ดกับพี่นะคะนะคะเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ตามภาพนะคะ พี่ขานะคะเขาใส่ถุงมาเขาเขียนว่าหลวงปู่ทวดหนูเลยอยากรู้ว่าเนื้อข้างในมันเป็นยังไงหนูเลยไปแกะมาอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พี่จะได้รู้กันว่าข้างในมันเป็นแบบไหนยังไงเนื้อเป็นยังไงนะคะ พี่ขานะคะ ถือว่าเป็นความรู้อีกอย่างค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่หลวงปู่ทวดองค์นี้นะคะ พี่ขานะคะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาท ถ้าเราคิดอีกอีกอย่างหนึ่งถ้าคิดดีๆก็ ถ้าเราเอามาไล่ขายในถุงก็เราเราก็ไม่ได้ดูเนื้อหรอกค่ะ พี่ว่าเนื้อเป็นอะไร หนูเลยกรีดออกมาเลยค่ะ พี่ขานะคะ อย่างภาพที่เห็นแล้วค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะหลวงปู่ทวดค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระชัยไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะ พระชัยองค์นี้นะคะ พี่ขาไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะ พี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญปู่เอี่ยมค่ะพี่ขาไอเหรียญพ่อกันพ่อกันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่พ่อกันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นสมเด็จค่ะพี่ขาสมเด็จเป็นเขียวหยกเลยค่ะ พี่จะเป็นสีเขียวด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ขานะคะ ตรงกลางอกเหมือนจะเป็นลูกกลมๆไม่รู้ว่าลูกอะไรนะคะพี่นะคะกลมๆสีทองทองค่ะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ สมเด็จองค์นี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสมเด็จหลวงปู่นาคค่ะพี่ขาสมเด็จบุญนาคค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่สมเด็จนุนนาคนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ สมเด็จบุญนาคค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันค่ะพี่แต่อันนี้เป็นเนื้อสีขาวนะคะ พี่นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อสีขาวนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่เนื้อสีขาวก็จั่วเลยค่ะพี่ขานะคะอ่าจะมองยากหน่อยนะคะ พี่เพราะว่าแสงไฟมันส่องกันค่ะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นปิดตาค่ะพี่ขาได้มาสภาพนี้นะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะ ปิดตาเก่าๆอย่างนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนนะคะ พี่ขาขุนแผนนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาเป็นขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ค่ะพี่ขาได้มาทั้งตลับอย่างนี้นะคะ พี่ขาเขียนว่าล็อกเก็ตหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ขาวัดโกสิตารามจังหวัดชัยนาทค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ล็อกเก็ตที่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่พร้อมโอนเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะ สภาพนี้ก็เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่นะคะอันด้านล่างจะเป็นภาพถ่ายของท่านนะคะ พี่ขาส่วนด้านหลังก็จะเป็นตะกรุดค่ะพี่ตะกรุดแล้วก็มียันค่ะพี่ขาแล้วก็อันนี้อันนี้เป็นผ้ายันหรือว่าอะไรไม่รู้ค่ะพี่นะคะแล้วข้างๆก็จะเป็นเหมือน รอยจานหรือเปล่าหรือว่าหนูน่าจะเป็นรอยจานแหละค่ะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อกุหลวงหลวงหลวงพ่อกลวยปะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาพี่ได้พร้อมทั้งตลับเลยนะคะ พี่ขานะคะ พร้อมตลับเลยค่ะ พี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นผ้าปมปูดูนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ผ้าปมหลวงปู่ดูนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะเหมือนจะเป็นปุยฝ้ายหรือเปล่าเหมือนมันขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ พี่หนูเองก็ได้มาอย่างนี้นะคะ พี่นะคะหนูเองก็ได้มาอย่างนี้นะคะ พี่ขาข้างในเหมือนเป็นปุยฝ้ายเลยค่ะ พี่หนูก็อธิบายไม่ถูกนะคะ พี่นะคะจะมีขุนขุนจะมีขุนขุนค่ะ พี่ขานะคะ หนูได้มาสภาพนี้เลยนะคะ พี่ขาพี่ดูเอาเองนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะพี่ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่พระพรหมปูดูค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ รูปหล่อพ่อเดิมนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ รูปหล่อพ่อเดิมค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดไหมคะพี่หรือว่าไม่ใช่หรือหลวงพ่อป่านก็ไม่ทราบน่าจะหลวงปู่ทวดปะนะคะ อันนี้ก็เป็นอย่างนี้นะคะ พี่อุ้มบาทอยู่ค่ะพี่อุ้มบาทอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่รูปหล่ออุ้มบาทนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญฉลุหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่เหรียญฉลุหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะคะ พี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาเหรียญฉลุหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะพี่เนี่ยเขียนว่าวัดปากคลองมะขามเท่านะคะ พี่ขานะคะตามภาพนะคะ พี่อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาส่วนอันนี้ก็เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่นะคะของหลวงพ่อเงินหรือเปล่าก็ไม่ทราบค่ะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะ องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสมเด็จปากน้ำนะคะ พี่สมเด็จปากน้ำเริ่มพลาสติกเก่าอย่างนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาสมเด็จปากน้ำค่ะ ส่วนอันนี้เป็นงาแกะนะคะพี่นะคะ อันนี้เป็นงาแกะเป็นรูปพระพุทธนะคะพี่เป็นพระพุทธนะคะพี่ขานะคะ อันนี้อีกฝั่งนึงเป็นพระพุทธอีกฝั่งนึงก็เป็นอย่างนี้ค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่อันนี้เป็นนางกวักข้างล่างจะเป็นหมูค่ะพี่ขานะคะหนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาเขาว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมหรือเปล่าหนูก็ดูไม่เป็นค่ะพี่ขานะคะแต่เป็นงาแกะนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขานะคะเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญกลมหลวงพ่อกลวยหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยค่ะคุณครูโทรมาหาเนาะให้ไปรับน้องยังที่โรงเรียน
คุณพ่อกำลังไปครับ พ่อกำลังไป
อ๋อไปไปรับน้องได้เหรอ อันนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ขาอันนี้เป็นพระปิดตาสามเกลอค่ะพี่ขาปิดตาสามเกลอนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ปิดตาสามเกลอนี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาปิดตาสามเกลอค่ะ พี่ๆคนไหนสนใจยังไงอ่าแคปรูปภาพไม่ชัดก็แคปรูปมาได้นะคะพี่ขานะคะเป็นสามองค์นะคะพี่ขาสามเกลอขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแต่งนะคะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแต่งอันนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่นะคะจะเป็นสายเชือกอย่างนี้เลยค่ะพี่ขาตามภาพนะคะพี่ขานะคะจะเป็นเชือกอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกองค์นี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ขาแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้นะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้เป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ตะกรุดดอกนี้หนูไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่ขานะคะหนูไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ตะกรุดเก่าโบราณไม่ทราบที่ค่ะตะกรุดไอ้พระราคาไม่เหมือนกันทุกองค์นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ไม่ทราบว่าของที่ไหนจะมีเชือกขั้นอย่างนี้ค่ะพี่ขานะคะ วัดตะโกวัดตะโกหลวงพ่อรวยไหมคะพี่วัดตะโกเนี่ยอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ตะกรุดดอกนี้ค่ะพี่ขานะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาตะกรุดเก่าไม่ทราบที่ค่ะส่วนดอกนี้ก็เหมือนกันนะคะพี่ขามีเชือกขั้นอย่างนี้ค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ถ้าเป็นรอเรือนี่น่าน่าจะหลวงพ่อรวยไหมคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ค่ะเนี่ย นะคะพี่จะมีเชือกขั้นอย่างนี้เหมือนกันนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ตะกรุดดอกนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาหนูลืมค่ะอันนี้จะเป็นอิโต้ค่ะพี่ขาอิโต้หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่วัดท่าสูงค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่มีดอิโต้หลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะสนใจยังไงภาพไม่ชัด add ไลน์มาได้นะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้จะเป็นกุมารค่ะพี่กุมารหลวงพ่อตีค่ะพี่ขา กุมารหลวงพ่อเตนะคะพี่ขาหนูได้มาสองตัวตัวสีเขียวกับตัวสีแดงนะคะพี่อันนี้ตัวสีเขียวค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ส่วนอันสีแดงก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะพี่ๆคนไหนสนใจยังไงจะปิดคู่ก็ได้นะคะพี่ขาเพราะน้องจะได้ไปอยู่เป็นคู่ค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ตัวละห้าร้อยบาทนะคะพี่ขอไว้องค์ละห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขานะคะสนใจองค์ไหนก็โทรเข้ามาได้ค่ะพี่ขาขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขานะคะห้าตัวละห้าร้อยบาทตัวละห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนห้าร้อยบาทค่ะพี่ส่วนอันนี้เป็นหลวงพ่อพินะค่ะพี่ขาได้มาสภาพนี้นะคะพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อพินะอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะตามภาพเลยนะคะพี่ขาตรงปลายจะมีตะกรุดอยู่สองดอกค่ะพี่ตรงปลายจะมีตะกรุดอยู่สองดอกนะคะพี่ขานะคะแล้วก็จะมีรอยจานค่ะพี่ขาจะมีรอยจานค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ขาปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทพร้อมโอนแปดร้อยบาทค่ะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขานะคะแปดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้อันนี้หนูขายคู่นะคะพี่หรือใครใครจะซื้อเดี่ยวก็ได้ค่ะพี่แล้วแต่ค่ะพี่นะคะเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่ออิ่มค่ะพี่เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่ออิ่มนะคะพี่ขายนะคะอันนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ขาเอ๊ะขอโทษค่ะไม่ใช่ค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่กำไรหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทกำไรขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทส่วนแหวนขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่เดี๋ยวให้ให้ดูทีละองค์ค่ะพี่ กำไรที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ตามภาพนะคะพี่ตามภาพค่ะพี่ขาหนูได้มาอย่างนี้นะคะพี่นะคะหนูได้มาอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขานะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเป็นอ่าหลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาส่วนแหวนนี่ก็เอาไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่แหวนนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขานะคะแหวนก็เป็นงูนะคะพี่ขานะคะได้มาอย่างนี้นะคะพี่นะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ คู่อ่าถ้าคู่นี้ก็อยู่ที่พันเท่าไหร่เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามพันสามถ้าเอาถ้าเอาคู่อะค่ะพี่ถ้าถ้าเอาคู่พันหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะพี่ถ้าเอาคู่กันทั้งแหวนทั้งกำไรอะหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะพี่หนึ่งพันสามร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นตลับสีผึ้งกุมารไม่ใช่ <laughs> ตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมวัดหารไร่ค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทอ่านี่ค่ะจะเป็นหลวงปู่ทิมนั่งพานนะคะพี่จะเป็นหลวงปู่ทิมนั่งพานส่วนด้านในก็จะเป็นสีแดงนะคะพี่ขาด้านในก็จะเป็นสีแดงมีพระหนึ่งสองสามสี่ห้าหกองค์ค่ะพี่ขาห้าองค์หกองค์ค่ะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ อ่าส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่จะเป็นมีดและมีรูปหล่อหลวงพ่อเดิมอย่างนี้นะคะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะพี่ พร้อมตลับอย่างนี้นะคะ พี่ขาพร้อมตลับหลังนี้ค่ะ พี่ขาเป็นมีดหลวงพ่อเดิมและรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่พร้อมตลับเลยค่ะพี่ขาด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบ บาทเลยค่ะมีดหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาอันนี้จะเป็นเหรียญค่ะ อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทพอค่ะ มีเหรียญมีมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นเรื่องพลาสติกอย่างนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบ บาทนะคะ พี่ขาโอเคนะคะ พี่ อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องเลยนะคะ พี่สวัสดีค่ะ